สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ a'more Hotel and Resort ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินโจ๊กพาทุกท่านนะครับผมมาดู การเตรียมนะครับทั้งพื้นที่ทั้งอาหารเช้านะครับของเสม็ดคาบาน่ารีสอร์ทนะครับ วันนี้นะครับก็คือจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมของเสม็ดคาบาน่ารีสอร์ทในช่วงเช้าครับผมช่วงเช้านะครับเราก็จะจัดเตรียมนะครับในส่วนของอาหารเครื่องดื่มนะครับให้กับคุณลูกค้าที่ตื่นขึ้นมานะครับรับอากาศบริสุทธิ์ครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผม ในส่วนของเมนูอาหารหลักของเรานะครับทางพ่อครัวแม่ครัวนะครับก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวแอดมินโจ๊กนะครับจะพาไปดูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างครับผมสำหรับเมนูแรกครับผมเป็นข้าวสวยและข้าวผัดนะครับเราเปิดดูเลย น่ากินมากครับผม ข้าวสวยและข้าวผัดนะครับดูข้าวผัดสิครับผม น่ากินสุดๆครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น เนื้อปลาผัดพริกไทยดำแล้วก็ผัดผักรวมครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ น่ากินสุดๆครับคุณลูกค้าดูสิครับ ดูเมนูต่อไปครับผม สำหรับสปาเกตตี้ซอสหมูครับผมโอ้โหดูน้ำซอสครับผม สีส้มสวยงามนะฮะส่วนเส้นสปาเกตตี้สีเหลืองทองครับผม แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น ไก่ตุ๋นมะนาวดองแล้วก็ไส้กรอกหมูนะครับเฮ้เป็นยังไงเนาะ นี่ครับไก่ตุ๋นมะนาวครับคุณลูกค้า ส่วนนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหมูนะครับ สำหรับ ลูกๆหลานๆนะครับ คือมาปุ๊บมากินไส้กรอกกันนี่อร่อยอร่อยกันแน่นอนครับผม แล้วก็มีในส่วนของ ค็อกเทลไก่และแฮมครับผมมาดูกันเลยครับ โห หน้าตาอินเตอร์มากครับผม แบบว่าหรูหรากันเลยทีเดียว นี่ครับในส่วนของค็อกเทลก็คือไส้กรอกสั้นๆครับมาดูแฮมกันครับผม แฮมนี่ก็ ราคาแพงอยู่นะ นี่ครับคุณลูกค้าสำหรับเมนูอาหารของเราครับผมเข้าพักที่เสม็ดคาบาน่ารีสอร์ทครับลูกค้าสามารถที่จะ เดินตักกันได้เลยครับผมอยากทานอะไรนะครับผมเนี่ยฮะ มีทั้งอาหารไทยนะครับ มีทั้งอาหารทางยุโรปนะครับสปาเกตตี้ มีทั้งอาหารในแนวจีนนะครับผมไก่ตุ๋นมะนาวดองอันนี้ ทางแอดมินไม่ทราบนะประเทศอะไร <laughs> แต่ดูแล้วก็น่าจะประเทศจีนไหม แล้วก็นี่ครับ เป็นอาหารแนวโซนยุโรปครับผม มาทั้งทีก็เราก็ต้องทานให้อร่อย ทานให้หรูหรานะครับผม สามารถที่จะตักไปแบบว่า วางไว้โต๊ะริมทะเลครับผมถ่ายรูปสวยๆได้เลย มาต่อกันด้วยมุมนี้ครับผมสำหรับเช้าๆแบบนี้นะฮะ เมื่อคืนอาจจะแบบว่าปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงครับผมสนุกสุดมันตอนเช้าครับ ดูเมนูของเราครับผม ข้าวต้มขาวนะฮะเดี๋ยวเราเปิดดูหน้าตากันเลยนะครับผม โอ้โห ขาวสมชื่อจริงๆครับคุณลูกค้า นี่ครับสำหรับเมนูข้าวต้มของเรา แล้วก็ไม่ใช่ว่าข้าวต้มใส่น้ำปลาเฉยๆนะฮะ ของเรานะครับผม มีเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเติมให้กับคุณลูกค้านะครับผม ได้เติมกันให้อร่อยอร่อยนะครับ มาดูกันบ้างมีอะไรบ้างครับผม นี่ครับ มีกุนเชียงนะครับ มี ไชโป๊ไหมผัดไข่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของปลาแห้งด้วยนะครับผมให้เติมกันนะฮะ นอกจากอาหารนะครับที่เป็นเมนูข้าวแล้วนะครับผม อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ถือว่าเด็ดมากๆครับผมไม่น่าเชื่อว่าจะมีนะครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวครับคุณลูกค้า ตื่นเช้าขึ้นมานะครับผมซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับคิดดูครับผมว่าจะฟินขนาดไหนฮะนี่ฮะสำหรับก๋วยเตี๋ยวไปดูว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรนะฮะ เนี่ยครับน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ เมนูไข่นะครับ ซึ่งช่วงเช้าๆนะครับ เราต้องรับสารอาหารให้เต็มที่นะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ มีไข่อะไรบ้างเดี๋ยว จะพาไปดูกัน มีไข่ดาวนะครับผมมีไข่ออมเล็ตครับ แล้วก็ในส่วนของ scrambled egg ครับผมหรือไข่คนนะครับคุณลูกค้า นี่ครับเตรียมไข่สดๆไว้เรียบร้อย ในส่วนนี้นะครับคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาอยากทานขนมปังร้อนๆนะครับหอมๆนะครับผมเราก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างชาติลูกค้าไทยนะครับ สามารถที่จะนำนี่ครับขนมปังอย่างเงี้ยครับผม มีหลายแบบนะฮะให้ลูกค้าเลือก แล้วก็มีเตานะครับผมมีเตาปิ้งขนมปังแบบนี้ครับผม แล้วก็มีแยมนะฮะแยมผลไม้รู้สึกว่าจะเป็นแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีแยมส้มด้วยนะฮะโอ้โหมองไป รู้สึกว่าจะเป็นแยมที่มีเนื้อด้วยนะฮะโอ้โหชั้นดีเลย หรูหราแน่นอน แล้วก็นี่ครับ ในส่วนของ peanut butter ใช่ไหม ในส่วนของเนยถั่วของเราก็มีนะครับผมมีน้ำผึ้งด้วย แล้วก็ตัวนี้เรียกอะไรเอ่ย อ๋อแซนด์วิชนะฮะมีแซนด์วิชกันด้วย แล้วก็ถัดมาครับคุณลูกค้าก็จะได้เจอกับ ในส่วนของเซตสลัดของเรานะฮะ นี่ครับดูผักครับผมสดๆทั้งนั้นเลยฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ครีมซอสต่างๆนะครับผม และที่สำคัญครับผมไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีด้วยนะฮะ สำหรับ น้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋ครับผม แล้วเรามาดูกันเลยครับนี่คือของแปลกเลยนะฮะ โอ้โห น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ครับคุณลูกค้าเสม็ดคาบาน่ารีสอร์ทของเรามีด้วยนะครับผม นี่ก็คือแอดมินนะครับก็พาทุกท่านนะครับผมมาทัวร์ดูอาหารเช้าของเสม็ดคาบาน่ารีสอร์ทนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามนะฮะ